มุมพิลึกวันนี้ขอมาตามกระแสกันหน่อยไหนๆกระแส Ice Bucket Challenge นี่เนี่ยฮิตกันระเบิดระเบ้อแทบจะทั่วพื้นพิภพโอ้ยจนเหมือนเชื้อซอมบี้ระบาดก็ไม่ปานนั้นเนี่ย ว่าแล้วสองสิงห์แห่งเมืองโคราชอย่างคุณพี่จักรินทร์เฉิดฉายประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาอดีตแกนนำกปปสโคราชและก็คุณพี่อนุวัฒน์ทินราชอดีตแกนนำนปชภาคอีสานที่เคยแยกเขี้ยวใส่กันมาตลอดแล้วครับคุณผู้ชมเมื่อมาถึงคราวนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อคราวบ้านเมืองร้อนระอุจากกระแสการเมืองแบ่งขั้วเขม็งเกลียวก็ใช้โอกาสที่ทั้งสองฝ่ายสลายโตจับมือสร้างความปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้สังคมด้วยการร่วมกันราดน้ำเย็นตามกระแสกันมั่งแม่แบบนี้เนี่ยไม่รู้จะปรบมือกี่ครั้งดีล่ะครับคุณผู้ชมต้องขอชมเชยล่ะครับแต่ ไอ้ราดน้ำเย็นนี่มันธรรมดาธรรมดาไปเขาก็เลยไปเอาน้ำมนต์จากวัดชื่อดังทั้งหลายแหล่งตั้งแต่วัดไร่ขิงวัดหลวงพ่อโสธรวัดประถมเจดีย์หรือแม้กระทั่งวัดลามาจากกรุงปักกิ่งโน้นแหละครับคุณผู้ชมมาทำอะไรมาทำนี้แหละครับตามกระแส Ice Bucket Challenge กันซะเลยแถมร่วมบริจาคเงิน 10,000 บาทด้วยแหละครับสนับสนุนองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันจังหวัดนครราชสีมาโอ้ยแบบนี้เนี่ยไม่รู้จะชมยังไงแล้วให้คำนี้เลยแล้วกันเทพละครับ โอ้ยดูจากภาพแล้วเป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมดูแลเย็นไปถึงร่องความกดอากาศต่ำกันไหมล่ะครับ